สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับเซลล์จ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแหลกนะครับผมทางช่องฟอร์ดแจกแหลก by จ๊ะเอ๋นะครับวันนี้ก็มา รีวิวรถอีกเช่นเคยนะผมที่อยู่ด้านหลังนี้นะผม เป็นตัว XLT สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้กับตัวสีเทาดำนะครับผมก็เป็นสียอดฮิตเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับตัว ออปชั่นที่ ได้มานะครับผมทั้งระบบความปลอดภัยต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นตัว ROM แล้วก็ตัว อี เอส พี รวมถึงตัว เอ บี เอส แล้วก็ อี บี ดี นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคามากนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะผมเรายังมีชุดแต่งที่ แถมให้ลูกค้าแบบเต็มๆกันเลยนะครับผมเราลองตามไปดูนะครับผมที่อยู่ด้านหลังนี้ เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะ ไปชมนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วก็ตามไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชุดแต่งกันนะผมว่าคันนี้เราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับผม ก็เริ่มจากตัว ฝากระโปรงด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็คือตัวสกู๊ปนะครับผมตัวนี้สกู๊ปเราใส่ให้เป็นของฟิตนะครับผมที่จะเป็นรูปแรดนะครับผม พร้อมด้วย ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับผมเพื่อให้ match กันนะครับผม แล้วก็อัปเกรดไฟหน้านะผมจากเดิมนะครับผมที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วตัวนี้อัปเกรดเป็นแบบไฟหน้าแบบมัสแตงนะครับผมตัวนี้โดยการเพิ่ม ขีดมัสแตงเข้าไปสามขีดพร้อมกับ daylight ด้านล่างแล้วก็ตัว วงแหวนแบบ daylight นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้า จากนั้นก็ จัดการเปลี่ยนกระจังหน้าของเดิมออกนะผมเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบทรงแบบแรปเตอร์นะครับผมตัวนี้ อ่า สีดำแบบนี้เลยนะผมเพื่อที่จะให้เข้ากับตัวรถ เท่านั้นยังไม่พอนะผมตัวกันชนนะผมด้านล่างเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่นะผมจากเดิมถอดออก ใส่เป็นตัวกันชนเหล็กของ Hamer นะผมตัวนี้พร้อมกับตัวอ่า กันกระแทกหินตรงนี้นะครับผมนี่อ่าตรงนี้นะผมแบบนี้เลย ตัวกันชนหน้าของ Hamer นะผมเป็นตัวกันชนเหล็กนะผมมีห่วงลากจูงนะผมพร้อมใช้งานได้จริงนะผมตัวนี้ แล้วก็ ตัว ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวไฟสปอตไลท์นะผมตัวนี้อ่า ต่อมาที่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างก็จะมีตัวคิ้วล้อหกนิ้วนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบมีหมุดหรือว่า ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจเป็นแบบไม่มีหมุดก็บอกได้ จับคู่กับตัวล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กเป็นขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมพร้อมกับยางมอนสเตอร์นะครับผมตัวนี้ ถือว่าสวยๆหล่อๆกันไปเลย เท่านั้นยังไม่พอนะผมก็ใส่ตัวครอบตัวโลโก้เพราะว่าของตัว XLT นะผมจะเป็นสีโครเมียมตัวนี้เราทำเป็นสีดำให้กับลูกค้าด้วย มาดูต่อทางด้านข้างของตัวรถนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ด้านบนก่อนเลย ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับผมแล้วก็ตัวกันสาดทั้งสี่ชิ้น พร้อมกับติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะครับผมแบบนี้เลย ต่อมาก็เป็นตัวเบ้ากระรอยมือเปิดนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับผมลายตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้ลายแบบไหนนะผมก็บอกมาแล้วกันนะผม เราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว ต่อมามาดูทางด้านท้ายนะครับผม ทางด้านท้ายก็จะมีตัวครอบฝาถังแบบนี้นะผมพร้อมกับ ตัวนี้เราแถม roll bar เพิ่มเติมให้กับลูกค้าเป็น roll bar เหล็กนะครับผมของ Outlander พร้อมกับตัว ถาดขนสัมภาระนะครับผมหรือว่าขนของนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าจะได้เพิ่มการบรรทุกเพิ่มขึ้นนะผมเผื่อว่าลูกค้าอยากจะ ออกแคมป์เที่ยวป่าอะไรเนี่ยครับผมก็สามารถเพิ่ม สัมภาระได้นะครับผม ต่อมาในด้านทางตัวท้ายกระบะนะผมตัวนี้ก็เปลี่ยน ไฟท้ายให้กับลูกค้าเลยนะผมยกไฟท้ายเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟท้ายแต่ง แบบนี้กับลูกค้า พร้อมกับติดตัว ครอบฝาครอบกระบะหลังนะครับผมที่เป็นตัวหนังสือ Ford นะครับผม เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมที่เป็นตัวหนังสือ Ford นี้ แล้วก็ได้ทำการถอดกันชนเดิมออก แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นกันชนเหล็กนะครับผมตัวนี้ กันชนเหล็กตัวนี้ก็ มีทั้งห่วงลากจูงแล้วก็ตัว หัวบอลที่ลากเรือนะผมพร้อมกับตัวไฟถอยนะผมที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยตัวนี้นะผมอ่าแบบนี้เลย ตัวนี้เท่านั้นยังไม่พอเลยติด กล้องนะผมกล้องหลังให้กับลูกค้าด้วยอ่าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะผมอ่าเดี๋ยวเราลองตามไปดูด้านในกันหน่อยนะครับ เริ่มจากด้านหลังก่อนเลย ด้านหลังนะผมก็จะเป็นเบาะหนังอ่าตัวนี้มาจากโรงงานแล้วนะครับผมเป็นของแท้อ่า ตัวนี้ พร้อมกับตัว กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าที่เราแถมให้กับลูกค้านะครับผมคู่คู่กับกล้องหลังเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด <coughs> แน่นอนแล้วก็คือ จะมีจอ Android แปด นิ้วมาให้นะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับอ่าแบบนี้เลย ก็ ดูรวมๆแล้วก็ถือว่าแต่งได้ สุดยอดนะครับผมแล้วก็สวยงาม ก็ถ้ายังไงนะผมลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ ฟอร์ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับผมก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมที่ช่อง YouTube นะผมฟอร์ดแจกแหลกนะครับผม by จ๊ะเอ๋หรือว่าจะเป็น เพจฟรีดาวกระบะ ฟอร์ด เรนเจอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่า จะโทรเข้ามาหรือ add LINE เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับผม ผมเซลเอนะผมยินดีให้บริการนะผมแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับผม ถ้ายังไงชอบคลิปนี้หรือว่า ถูกใจแล้วผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งก็ ถ้าหากมีคำติชมอะไรก็ สามารถบอกได้นะครับผมก็ถ้ายังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ